70 บาท บ้าไปแล้วทุกคนว่าร้านแบบนี้นะ ต่อให้อยู่ตรงไหนของประเทศ
ก็มีคนตามไปกินอยู่ดี
ก็มีคนตามไปกิน ผมอยู่แถวบางกลางนะครับนนทบุรีชื่อร้านเลยนะ จานใหญ่อะไรสักอย่างครับคือต้องบอกว่าคนเยอะมากตั้งใจอยากมากินหมูกรอบเขาบอกอร่อยมากจ้ะแต่หมดครับผมเสียใจครับแต่ไม่เป็นไรเราก็สั่งเมนูอื่นไปแต่มาดูว่าร้านนี้น่ากินแค่ไหนแต่ที่สำคัญบอกเลยว่าราคาดีด้วยแล้วให้เยอะด้วยนะฮะ ข้าวห่อหมกไข่ข้นครับใส่ไข่ดาวมาใบไข่ดาวเล็กไปเลยครับเมื่อเจอจานแบบนี้จานนี้ไม่ได้แพงนะ70 บาทนะ70 บาท
โอ้โหจริงปะเนี่ย
70 บาทโอ้สุดยอดไป จากใจเลยปะโคตรอร่อยอร่อยมากๆมึงกินให้กูกลับบ้านแล้วเหรอ
ซื้อกลับบ้านเลย
อันนึงขอชิมไปเรื่อยๆนะถ้าถูกใจหลายเมนูจะให้ป้ายจริงๆเนี่ยอร่อยจริง โอ้โหโคตรอร่อยใส่เพิ่มเลยได้เลย เขาเรียกว่าไม่เสียแรงเลยที่เดินทางมาจากนนท์จันทร์อร่อยมากครับ สามชั้นทอดน้ำปลานะครับถ้าไม่รวมไข่เนี่ยราคา70 บาทโคตรเยอะ
เยอะอะไรขนาดนั้น
ผัดไอเทมท่านกินอ่ะ อร่อยจริงอร่อยอร่อยอ่ะ กินหมูทอดกินหมูทอด ใครยังไม่เคยมา search ได้เลยอาหารตามสั่งจานใหญ่แวะมาและใครชอบกินเมนูไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วย9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นนะครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับจัดสรรเวลากันดีๆแล้วกันสุดยอดจริงประทับใจจัด